ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องยายเต่าเล่านิทาน
ขอนำเสนอนิทานเรื่องเมธัสกับดอกไม้แห่งแสงจันทร์ ก่อนฟังนิทานอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องด้วยนะคะ ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขา มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเมธัส เขาอาศัยอยู่กับคุณยายมาลินีเพียงสองคน ทุกๆวัน เมธัสจะคอยดูแลคุณยายอย่างใกล้ชิด เพราะคุณยายแก่มากแล้ว และเริ่มล้มป่วยจนเดินไม่ไหว เมธัสคอยป้อนน้ำ ป้อนยา และเล่านิทานให้คุณยายฟัง เพื่อให้ท่านยิ้มได้เสมอ วันหนึ่ง หมอประจำหมู่บ้านบอกกับเมธัสว่า มีเพียงดอกไม้แสงจันทร์ที่บานอยู่บนยอดเขาหมอกเท่านั้น ที่จะช่วยให้คุณยายกลับมาแข็งแรงได้ แต่หนทางนั้นช่างยาวไกลและอันตราย เมธัสไม่ได้ลังเลเลยแม้แต่น้อย เขาตัดสินใจจัดกระเป๋าเตรียมออกเดินทางเพื่อคุณยายที่เขารักที่สุด เมธัสเริ่มออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืด เขาต้องเดินผ่านป่ารกชัฏที่มีต้นไม้สูงใหญ่บดบังแสงอาทิตย์ แม้จะเหนื่อยและหิว แต่เขาก็ไม่หยุดพัก เมธัสบอกกับตัวเองเสมอว่า เพื่อคุณยายผมต้องทำให้ได้ เขาใช้ไม้เท้าช่วยพยุงตัวเดินข้ามขอนไม้ใหญ่ที่ล้มขวางทางอย่างกล้าหาญ ขณะที่เดินหลงทางอยู่ในป่า เมธัสได้พบกับกระรอกน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าป้อง ป้องกำลังติดอยู่ในตะข่ายเก่าๆ เมธัสเรียบเข้าไปช่วยแกะตะข่ายออก จนป้องเป็นอิสระ ป้องซาบซึ้งในน้ำใจของเด็กชายมาก มันจึงอาสาที่จะนำทางเมธัสผ่านป่าวงกตนี้ไป การเดินทางเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเมธัสต้องปีนหน้าผาที่สูงชัน ลมหนาวเริ่มพัดแรงจนเขาตัวสั่น เมธัสเกาะฉงอนหินไว้แน่น เขาหายใจเข้าลึกๆ และนึกถึงรอยยิ้มของคุณยายมาลินี ความรักและกตัญญูทำให้เขามีพลังที่จะปีนต่อไปโดยไม่ย่อท้อ ที่ความสูงเสียดฟ้า เมธัสพบกับนกอินทรีใจดี ชื่อว่าวายุ วายุมองเห็นความมุ่งมั่นในแววตาของเด็กชาย จึงบินมาเกาะใกล้ๆ แล้วบอกทางลัดไปยังยอดเขาที่ดอกไม้บาน เมธัสขอบคุณวายุ และแบ่งขนมปังชิ้นสุดท้ายในย่ามให้เจ้านกกินเพื่อเป็นการตอบแทน ในที่สุด เมธัสก็มาถึงยอดเขาหมอก อากาศที่นี่หนาวเย็นจัด และมีหิมะปกคลุมบางๆ เมธัสต้องเดินฝ่าลมหนาวที่พัดแรงจนเกือบจะล้มลง แต่เขาก็ยังคงก้าวต่อไปทีละก้าวอย่างไม่ลดละ สายตาของเขาคอยมองหาดอกไม้สีนวลที่เขาดั้นด้นมาตามหา ทันใดนั้น แสงสีฟ้าอ่อนๆ ก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืด ดอกไม้แสงจันทร์กำลังบานสะพรั่งอยู่บนโขดหินใหญ่ เมทัศน์คุกเข่าลงด้วยความดีใจ น้ำตาแห่งปิติไหลอาบแก้ม เขาค่อยๆ เก็บดอกไม้อย่างระมัดระวังที่สุด เพื่อนำกลับไปรักษาคุณยาย เมทัศน์เดินทางกลับมาถึงบ้านอย่างรวดเร็ว เขาต้มดอกไม้แสงจันทร์จนเป็นน้ำยาสีดอง แล้วป้อนให้คุณยายมาลินีดื่ม เพียงไม่นาน ร่างกายที่เคยอ่อนแอของคุณยายก็เริ่มมีกำลัง วงหน้าของคุณยายมีสีชมพูระเรื่อ และท่านก็กลับมาลุกเดินได้อีกครั้งด้วยความมหัศจรรย์ ชาวบ้านต่างยกย่องในความกตัญญูและความมุ่งมั่นของเมทัศน์ เมทัศน์และคุณยายมาลินีนั่งเล่นที่นอกชานบ้านในคืนพระจันทร์เต็มดวง เมทัศน์รู้แล้วว่า ความรักที่เขามีต่อคุณยาย คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้เขาเอาชนะทุกอุปสรรคได้ และทั้งสองก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบบริบูรณ์